อุยเดซานะ เย่เย่เย่ กูกาดี ตาวิมีอ่ะ เกองมีองมี มา มา มาครับ ทุกคนหิวข้าวกันหรือยังครับ มากินข้าวกันครับ วันนี้กับข้าวก็มีไม่เยอะอีกแล้วนะครับ ก็มีนี่แหละครับผม น้ำพริกเผากับผักแซ่บๆเลยนะครับ แล้วก็ปลาช่อนทะเลทอดกรอบๆเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำแกงกระเจี๊ยบแดง ไว้ซดให้ชุ่มคอเลยครับ ต่อกันที่เมนูสุดท้ายนะครับ เมนูนี้อยากนำเสนอมากๆเลยครับผม แกงกระท้อนใส่ซี่โครงหมูครับ แกงนี้ก็จะคล้ายๆแกงมะตาดนะครับ บอกเลยว่าแซ่บเหมือนกันครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ตักแกงกระท้อนก่อนเลยครับทุกคน หิวข้าวมากๆครับ ราดใส่ข้าวสวยร้อนๆเลยนะครับ ตามด้วยน้ำสักหน่อยครับ ลองออนเดซานะ ขอซดน้ำหน่อยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน ขยำเลยนะครับ เนื้อกระท้อนไม่เปรี้ยวมากครับ แกงนี้กินคู่กับปลาช่อนทะเลทอดกรอบๆเข้ากันมากๆเลยครับทุกคน อุ้ยนะ อุ้ย ผักจิ้มน้ำพริกแซ่บๆเลยครับ ผักกาดนะทุกคนดูดิ ต้มจิ้มกับน้ำพริกนะ ที่จริงผักนี่ก็กินสดๆก็ได้นะครับ แต่เราอยากกินแบบลวกนะ เนี่ยก็จิ้มน้ำพริกแบบลวกแล้วก็ มะเขือเทศต้มจิ้มน้ำพริก ถ้าใครยังไม่เคยลองนะครับทุกคน ลองดูครับ บอกเลยว่าแซ่บมากๆ นะครับ บอกบางคนยังไม่เคยกินนะ จะกินได้หรือเปล่านะ ลองดู มันก็ไม่ต่างจากมะเขือครับ แต่ว่ามันจะมีความเปรี้ยว อุ้ยน่ะ อุ้ยน่ะ ชอบมากเลยครับเมนูนี้ แกงกระเจี๊ยบกินคู่กับปลาเค็ม มีแค่สองอย่างนี้จริงๆ ก็พอแล้วนะครับ หมายถึงคนที่สำหรับคนที่ขี้เกียจทำกับข้าวเยอะๆ นะครับ อลิลีนา ผาอุยนะ